ค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ก็มาซื้อ มาเอาไข่อีกนะคะมาซื้อไข่ ที่บ้านงานที่จัดวันเกิดนะคะ พามาเดิน ถ่ายผลไม้ ดอกไม้นะคะนี่ก็เป็นสระเล็กๆบรรยากาศร่มรื่นค่ะ ชมดอกไม้สวยๆกันค่ะพี่ๆเพื่อนๆผลไม้ดกๆโอ้ยเห็ดอย่างน้อนี่ เห็ดฟางแมนบอ เห็ดฟางแมนบอ กินได้บ่ หาแต่เรื่องกินอะคอยอะ <laughs> ไปค่ะ ชมดอกไม้สวยๆ แล้วเขาก็ตัดหญ้าอยู่นะคะบ้านหลังโน้นเสียงดังใช่ โอ้ยงวดที่แล้วยังไม่สวยขนาดนี้เลยค่ะโอ้ยดูค่ะ สวยงามจริงๆพี่ๆเพื่อนๆ โอ้ยสวยมาก ว้าว โอ้ยหอมชื่นใจค่ะ หอมชื่นใจมากพี่ๆเพื่อนๆดู สองช่อนี้ออกนะโอ้โหสะพรั่งเลย ดูค่ะ คลิปของแอดนี่ก็จะเป็นคลิปสวยงามคลิปธรรมชาติคลิปผลไม้ดอกไม้อะไรก็ว่ากันไปนะคะ ไม่มีสาระแต่ก็ไม่เครียดนะคะไม่ทำให้เครียด ถ่ายทำไปเรื่อยๆค่ะพี่ๆเพื่อนๆโอ้ยมันงาม งามคักงามแน่ งามอีหลีค่ะพี่น้อง โอ้ย เอาใจคนมักดอกไม้เด้อค่ะนี่ นี่นี่นี่หอมหอมพี่น้อง เบิ่งดอกขาวค่ะพี่น้อง โอ้ยหอมเย็นๆพี่น้องหอมคือจังไอศครีม วานิลลาหอมอีหลี เบิ่งค่ะเบิ่งดอก ปาด งายงามคักพี่น้อง มือนั้นทายมือมางานทายยังออกดอกบ่หลายปานนี้ ดอกนี่เพิ่นก็งามแต่ว่าเพิ่น นั่นแล้วค่ะ เด้อค่ะนกหูน้อยเด้อค่ะเพิ่นตัดหญ้าอยู่ทั้งบ้านพุ่น ไปค่ะ ไปชมนี่ บ้านที่จัดงานบ่มือนั่นบ่งนี่ค่ะเพิ่นตั้งเต็นท์ เบิ่งค่ะ เพิ่นปลูก ดอกไม้ปลูกนั่นเพิ่นก็งาม งามเนาะ ดอกหญ้าเด้อค่ะสีเหลืองนี่บ่แม่นดอกไม้ มื้อนั้นก็ถ่ายนี่แต่เพิ่นตัดแล้ว มันร่วงโรยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งดอกสีขาว ไปค่ะ ไปค่ะไปค่ะ โอ้ย งามอีหลี บ้านเพิ่นนี่ พามาเบิ่งบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ก็ดกคักดกแน่พี่น้อง ดกอีหลีหน่วยใหญ่พร้อม เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งช่อนั่นแดง เบิ่ง ดกคักดกแน่ค่ะพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย ลักเด็ดหน่วยหนึ่ง เห็นแล้วมันเปรี้ยวปากไหมพี่น้อง นี่ก็บลูเบอร์รี่เด้อค่ะ นี่ก็แม่นค่ะ นี่ก็แม่น นี่ก็ดกเด้อค่ะ ดก พุ้นก็ดอกไม้ ทางออกเข้านี่ก็ได้ค่ะพี่น้อง ประตูเพิ่น ถังขยะเพิ่น โอ้ย ส้มพี่น้อง ไอ้ลูกไอ้นี่หล่นเบิดแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นทำความสะอาดเบิดแล้วนี่ มาเบิ่งค่ะ เบิ่งดอกไม้ เบิ่งดูค่ะ นี่ดอกหยังคะเนี่ย คืองามแท้ ป๊าด เบิ่งไปนำกันค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาชมดอกผลไม้เด้อค่ะ ชมดอกไม้แล้วก็ชมผลไม้ต่อเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ แพหน่วยใหญ่ๆ ป๊าด กำบ่มิดเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งดูค่ะ ดกหลาย อ่อนซ้อนบ้านเพิ่นเนาะ งามงามพี่น้อง เบิ่งดูค่ะ เบิ่ง กิ่งมันสิหักบ่นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งกิ่งแค่นี้ เบิ่งค่ะ กิ่งแค่นี้ กิ่งน้อยหน่อยเดียวนี่ค่ะ ดกเป็น บ่เกือบ 10 โลไปติพี่น้อง กิ่งนี่ เฉพาะกิ่งเดียวนี่ค่ะ โอ้ย หลายคักพี่น้อง เบิ่งค่ะ ป๊าด มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งหน่วยนี่หังใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง ป๊าด โอ้ย สะออนแฮง เบิ่ง แพเด้อค่ะ บ่แม่นแพไอ้นั่น อันนี้เป็นแพ เพิ่นบอกว่าเป็นแพไอ้จีน กรอบ กินกรอบ คือจั่งกินในสวน โอ้ย พี่น้อง เบิ่ง ลูกใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง เบิ่งพุ้นน่ะ โอ้ย ดอกไม้ก็งาม ผลไม้ก็งาม ดอกไม้ก็งาม ผลไม้ก็ดก ป๊าด จั่งแม่นงามได้งามดี เบิ่งค่ะ เบิ่งเพิ่นกินบ่นี่เพิ่นปลูกไว้หลายคักเฮ็ดเค้กก็ได้เฮ็ดหยังก็ได้เด้อนี่เบิ่งค่ะกำลังสุกให้แดงไปเบิดอันนี้แรดบุรีแม่นบ่คิดว่าแม่นเนาะแรดบุรีเด้อค่ะนี่เบิ่งค่ะหน่วยใหญ่ๆงามๆค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะโอ้ยถอดออกถ่ายไปก็ชิมไปเนาะค่ะพี่น้องของเพิ่นก็คือของเฮาค่ะหมู่กันเนาะเบิ่งค่ะดกดกหวานจ้อยโอ้ยมันออกจั่งใดล่ะหวานจืดๆไหมพี่น้องอ้าวลูกบักแมวเบิดแล้วเด้อค่ะนี่เหลือแต่ต้นแล้วไอ้ลูกแดงๆนี่เบิดแล้วเพิ่นไถเพิ่นเก็บคือจั่งใดบุห้อยรถเพิ่นมานี่เพิ่นคงสิไถสิเก็บแล้วเนาะค่ะเบิ่งค่ะเบิ่งปลอมโอ้ยปลอมก็เสียเบิดพี่น้องเบิ่งโอ้ยป๊าดเสียเด้อนี่พี่น้องนี่เสียเด้อนี่โอ้ยเสียดายแท้ลูกใดกินได้แน่พี่น้องลูกนี่บ่ป๊าดป๊าดหล่นถิ่มเบิดพี่น้องเบิ่งเบิ่งค่ะโอ้ยดาวเรืองก็งามผลไม้หลายคักเนื้อยังฉ่ำเนื้อยังหนาเดี๋ยวจะเอาเม็ดไปให้พี่สาวอร่อยเสียเสียอุตส่าห์เตรียมถุงมานี่ช่อนี้ก็เสียหมดพี่น้องเสียหมดเลยค่ะอุตส่าห์เตรียมถุงมาว่าจะมาเก็บสักถุงหนึ่งโอ้ยเนาะนี่เก็บสัก 4-5 ลูกเอาเม็ดเบิ่งดูค่ะโอ้ยเสียเบิดพี่น้องเบิ่งดกๆเสียเบิดเลยค่ะป๊าดโอ้ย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 เสียเม็ดมันเสียเม็ดมันเก็บเอาข้างล่างที่แห้งๆดีบ่ฮึเสียเบิดพี่น้องเสียดายแท้ เบิ่งค่ะ หน่วยใหญ่ๆ มันเน่าเบิดไหม เสียดายเด้ เสียดายเด้ เสียดายอีหลีเบิ่งแบล็คเบอร์รี่พี่น้อง เบิ่งค่ะ ป๊าด ช่อใหญ่หลายคัก สิเอาเม็ด เบิ่งค่ะ <laughs> หลายคักพี่น้อง ไปค่ะพี่น้อง แอดลงคลิปก่อนเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แต่แพรไม่เสียนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แพรไม่เสียค่ะ Thank you to everyone ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ